เหรอ
ครับ
เราว่าใช่ E G X แล้วเหรอ ผมยังจะป้อง
สบายดีครับ สบายดีพี่น้องครับลูก สวัสดีงามๆลูก สวัสดีงามๆกันเร็ว เห็นไหม
จังไหนเป็น
หืม
เล็กหน่อย
สวัสดีก่อน
บา
อ๋อเป็นจั่งใดบ่สวัสดี
ฮัลโหล พลังมึงเราบรรทุกเรือ
เจ้
แมน
หน้าผากไปถืกหยังถืกเล็บเจ้าของบ่
จุดเริ่มจุก
โอ้ เล็บนี่มันหาของหน้าเจ้าของเนาะ
เอ้ ย ว่าแต่คุก อุ้ย อย่าไปแย่งนะ อย่าไม่แย่งอ่ะ A K X อุ้ย บี ที เอส สวยมากเลยอ่ะ
อะไรอะครับ
บี ที เอส สวยมากเลยอ่ะ
พี ซี เอ็กซ์
บี ที เอส สวยมากเลยอ่ะ
อืมมอไซค์เหรอ
ไม่ใช่
อืม
บี ที เอส สวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะนะ เอ้ย บี ที เอส สีดำสวยมากเลยอ่ะ
ออโต้อยากได้รถหยังอ่ะ
อะไร บี ที เอส
อ๋อ
สีแดง
เหรอไม่เอา X-Max เหรอ
เอาเล็กไหม
ทำไม
เอา บี ที เอส อ้าวแล้วก็บะสวย กระบะเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยเหรอ
ครับ
ห้าร้อยสี่สิบเก้าเหรอ
ครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะ
เก้าหนึ่ง โอ้ยเอ็กแม็กสวยเหมือนกัน เฮ้ย จักรยาน
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยลูก
จะเอารถจักรยาน เอารถจักรยานอีกอ่ะสีแดงอ่ะ
จักรยานเรามีแล้วเด้สีเขียว
เอ้า คือของหลายเลยเหรอ
แม่น มีคันหนึ่งแล้วบ่ต้องเอาอีกแล้วมันเต็มเรือนแล้วรถ
อ๋อจะเอาสีแดงอ่ะ
สีแดงก็ยังมีแล้วเด้รถมอไซค์ มอไซค์น้อย
ไม่เอามาใช่หน่อย มันข้างในพวน
มันคันเล็กโพด ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนจั่งซื้อคันใหญ่เนาะ ตอนนี้บักหล้ายังน้อยอยู่
หาก็ได้แล้วก่อนเลย
แม่น รถหยังล่ะลูก
ไม่ใช่อ่ะ
หึ รถอีหยัง
ไม่ใช่อ่ะ
รถอีหยังเมื่อกี้
มันจะหมดอ่ะ
เด้ นั่นรถพ่วง
หวังอ่ะ
รถพ่วง
ฮะ หมดเครื่องใจ เฮ้ย ว่างมันไม่เจอ
เอานั่นนี่มันไปข้างหน้าเรา
เอา
ครับ
ไปข้างหน้าเขาบอก
ครับ ลาก็เบิ่งข้างหน้านำนี่แม่เนาะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไป
นั่นน่ะ
สะพานกลับรถ
ไปข้างหน้า แล้วถูกก็มันขึ้นข้างบนแล้ว
ขึ้นตัวเขาไปขับรถ อันนั้นมันสะสะพานข้ามคือกัน นั่นเขาไปกลับรถ
เราดูจิตได้
อ่าเอาบอกกับผู้ชมด้วย สวัสดีครับ เอาไปถ่ายทัวร์อะไรเพิ่นบ่เห็นเด้อน่ะ ลาต้องให้มันเห็นหน้าเจ้าของตัวลูกมา อืม
มันไม่เห็นบ่
แม่น
มันกับรถตัว
ครับ โอ้รถหยังมาหลายมาใหญ่แท้
เป็นไงแก
ครับ ของแท้ตัวนี้
ฮะ
รถใหญ่มื้อนี้ของแท้ ของแท้แท้ว่า
เป็นไง เป็นไงของแค่บ่
อืม
ของแท้ใช่บ่ ของแท้ของแท้ของแท้ก็เอียแท้ใช่วะของแท้ของแท้ก็เอีย ก็แท้ใช่วะ ของแท้ของแท้ของแท้ก็เอีย
เอาซอยๆนำบัดนี้
ไปชอบเอลกตาลูกตาทำไปค่ะชอบในสบายในวงกลม ชอบเพิ่มออจุใจไก่ยังก็พระเจ้าว่าไงแล้วก็ไก่ ก็เก่าไก่ไว้ก็ ในใจลูกตาลูกตาทำไปค่ะทำในสบายในวงกลม อาจารย์ อาจุบเอาวัน
เออเจ็บเอาเองโลดเถาะจุบกับอ้วนก็ได้ เออ เออนี่ได้จุบแล้วเอาอ้วนแล้วเอาจุบขึ้นมานำ โอ้ เอาจุบมาสวัสดีท่านผู้ชมนำแหน่
เอา ได้ใจของแกมั้ง
ไส โอ้ครับ
ไม่เจ๋ง
โอ้ยได้จุบแล้วครับพี่น้องเอ้ย พอปากแล้วบัดนี้
รักกระดาษจึง
รถกะละเก๋ง
น่าน่า
หืม
น่าน่า
รถหยัง
เราใจของแกม
รถขนบักมี่ไหมลูกเห็นบ่
อ๋อ
เนี่ยบักมี่
บอกไม่อยู่
บักขนุน
บอกขนุนเหรออ้าวเล็ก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 
ครับ <laughs> เบรกแล้วเบรกแล้วครับเบรกแล้ว
เด็ก
ครับ
อ้าวรถกระบะขับนั่นกัน
อืม
เฮ้ย ยังรวงอ่ะ
ใส่
ยังรวงอ่ะ ตายังรวงอ่ะ
หืม
ตายังรวงอ่ะ
หยังหลวงบุ ของหลวงบ่
ของเมือง เฮ้ยรถเท่าไหร่เนี่ย
หืม
รถเท่าไหร่เนี่ย
รถกระบะ ไฮลักซ์แชมป์
ไอ้เขียงเหรอ
ใช่รถบรรทุกอ่ะ เขาแปลงมาเป็นรถบรรทุกอ่ะ
รถกระบะ
เป็นรถบรรทุกเล็ก
มันทุกเล็กเหรอ
ครับ
เก๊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  เก๊เก๊
เวลาได้จุ๊บแล้วเวลาจากนอนแล้วครับท่านผู้ชม บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับสวัสดีด้วยลูกสวัสดีครับผม
ก็
บ๊ายบายครับ